สวัสดีครับ ผมเชษฐ์เมืองพรสชมรมพระเครื่องพุทธคุณสยามเครื่องรางร้อยแปดที่นี่เรามีพระเครื่องเครื่องราง วัตถุมงคลสายเขมรและอื่นๆมากมาย พบกันได้ทางเพจกลุ่มและช่อง YouTube ผมได้ไลฟ์สดทุกวันเวลาดีๆสองทุ่มเป็นต้นไป ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับผมเชษฐ์เมืองพรสนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนใหญ่รุ่นพี่นะครับ ก็คือเฮียนาถนะครับ หรือจริงๆก็เป็นเซียนพระรุ่นเก่านะครับโอ้โหเล่นพระมานะครับ นานนมเนนะครับ ก็คือเฮียนาถพนัสนิคมนะครับ วันนี้ก็มาขอแบ่งปันของดีๆจากเฮียนาถนะครับ วันนี้ก็มีของดีๆได้ สมใจนะครับ ก็วันนี้จริงๆก็ ติดต่อพี่นาฏไว้นานแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เฮียนาฏก็แบ่งปันของดีๆให้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเฮียนาฏแนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับเฮียนาฏ
สวัสดีครับ
ครับ อ่ะเฮียนาฏก็อยู่อำเภอพนัสนิคมนะครับ
อ่า
อยู่อำเภอ
พนัสนิคม
พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับเอ่อสัมภาษณ์คร่าวๆก่อนเฮียนาฏเล่นพระมาตั้งแต่ยุคไหนครับ ตั้งแต่สมัยไหน
อ่ายุคสมัยบอยเรียนอยู่มต้นประมาณปี ออกเริ่มเล่นพระเป็นอาชีพในวงการพระประมาณปี สามหก
โอ้อืม
ก็ประมาณสามสิบปีพอดีที่เป็นอาชีพ
ครับ อืม
ก่อนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวเรื่อยเปื่อยไปแล้วประสบความสำเร็จคือเล่นพระ
ครับ อ๋อ ครับ ก็คือ พี่นาฏอ่ะหรือเฮียนาฏเนี่ยนะครับ เป็นเซียนพระรุ่นเก่า แล้วก็เล่นพระกุพระเก่า ต้นต้นเมืองแบบแรก ๆ ของเมืองพนัสเลยเนาะมีไม่กี่คนที่จะเล่นพระกุพระเก่านะครับ
อ่าอ่ามีไม่มีคน
แล้วก็รวมถึงพระคณาจารย์ยุคเก่าๆด้วยเนาะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นคือพระชลบุรีทั้งหมดอะนะครับสายชลบุรีสาย
อืม
พระกุทั่วๆไปด้วย แต่เน้นๆก็พระชลบุรีก็จะเน้นๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่างศิลาวัดอ่างศิลานะครับ
อ่า
วัดหนองน้ำลึงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ วัดเกลือวันอ่าเนาะแล้วก็แถวพระพระครูอะไรนะ ของวัดลาดอย่างเงี้ยนะครับวัดโตวัดเนินเนี่ยนะครับเออนะครับ
จันเอื้อนวัดเนินพระโต
เนี่ยเป็นแผ่นพระสายชลบุรีนะครับ
อ่า
เจ้าคุณนงเจ้าคุณนอวัดเขาอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ก็หลักๆแล้วมาคุยกับเฮียนาฏนะครับ เดี๋ยวขอ ขอสัมภาษณ์เรื่องราว เก่าๆนิดนึงเฮียนาฏ
อ่า
นะครับ ผมอยากจะให้เฮียนาฏพูดถึงเรื่องของพระเครื่องสมัยก่อนกับพระเครื่องสมัยเนี้ย คือการเล่นพระสมัยก่อนน่ะกับคนเล่นพระสมัยเนี้ย มันมันมีความแตกต่างอะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆคือสมัยก่อนเล่นพระอีแบบไหน สมัยนี้เล่นพระมีความแตกต่างอะไรกันบ้าง ยุคนั้นกับยุคนี้ครับ
ยุคสมัยก่อนก็เล่นส่วนมากจะเป็นพระดินชินผงเหรียญก็เหรียญเก่าๆแต่สมัยนี้ นักเล่นรุ่นใหม่ก็เล่นไม่ค่อยเป็นกันครูบาอาจารย์ไม่มีคือว่าก็ ศึกษาก็ศึกษาตามตำราบางทีก็ตายคาตำราเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้เคยเห็นตัวจริงเห็นแต่ใน
<chuckles>
YouTube แล้วก็เห็นในในหนังสือ
อืม
หนังสือบางบางเล่มก็ดีบางเล่มก็ไม่ดีอย่างใน
อืม
YouTube บางบาง YouTube ก็ดีบาง YouTube ก็ไม่ดีก็ของเก๊ของแท้ก็ปนกันไปหมด
อืม
แต่เล่นสมัยก่อนอ่ะพระพระพระเก๊มีน้อยแต่พระแท้มีเยอะแต่ตัวนี้สมัยนี้เด็กก็เลยไปเล่นพระใหม่กันหมดเล่นพระใหม่ออกมาก็พอออกมาเสร็จก็เรียบร้อย
อืม ครับ อืม <chuckles>
มันสู้พระเก่าไม่ได้คือว่าพระเก่าแล้วก็สมัยก่อนเขาก็มีครูบาอาจารย์เดี๋ยวนี้เขาเขาเด็กรุ่นใหม่เขาก็ไม่กล้าศึกษา
ครับ
อ่าเป็นอย่างนั้นเขาก็มีคนไม่มีคนบอกไม่มีคนสอน
แล้วก็ อืม คือไม่มี ไม่มีครูบาอาจารย์ที่แนะนำให้ถูกทางเนาะ
อืม อ่า
มันก็เลยสมัยเนี้ยเวลาเล่นพระมันก็จะออก ออกนอกแนว
อ่า
นอกทาง เข้าใจเข้าใจผิดกันไปนะครับ
นอกทางกัน อ่า
คือไม่มีครูบาอาจารย์แนะนำดีๆ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยอยากจะฝากบอกแฟนเพจพี่น้องไว้นะครับว่าจริงๆถ้าเราชอบเล่นพระสายไหนนะ เอาแบบไม่ต้องทุกแนวหรอกดินชินผงเนี่ยคุณไม่ต้องไปกว่านแหหรอกเอาแค่ว่าคุณชอบอะไรอย่างเมื่อถ้าคุณชอบพระเนื้อดินอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
คุณก็ไปหาครูบาอาจารย์ที่เขาด้านเนื้อดินแล้วศึกษาไปทีละด้าน จนมีความชำนาญอย่างนั้นนะก่อนนะครับ เพราะว่าเนี่ยอย่าง อย่างพี่นาฏเนี่ยแกก็ทุกแนวอยู่แล้ว เพราะว่าประสบการณ์แกเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะครับ ได้ทุกแนวนะ แล้วก็อย่างหนึ่งอยากให้พี่นาฏพูดถึง พูดถึงทุกวันเนี้ยเล่นพระกันอาศัยบัตร สมัยก่อนพี่นาฏเล่นหนุ่มๆนี่บัตรเบิดไม่มีเลย
ไม่มี
ทุกวันนี้ซื้อพระก็ไม่ต้องใช้บัตร
ไม่ต้อง
ใช่ไหม บัตร บัตรไม่จำเป็นใช่ไหม
<laughs> ไม่ต้อง
นะครับ ใครเอาบัตรมาเผลอบัตรโยนทิ้งไว้ข้างนอกนะครับ เพราะว่าอยากให้พี่นาฏพูดถึงว่า เอ๊ะ ทำไมยุคเนี้ยเวลาเล่นพระกันต้องไปอาศัยบัตรรับประกัน อืม ทำไมดูเองกันไม่เป็นหรือยังไง เออ นะครับ
มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาเขาไม่ได้ศึกษามาเนี่ยอย่างอย่างอย่างพระคู่เนี้ย
อืม อ่า
น่ะน่ะอย่างพระคู่เนี้ยเนี่ย
อ่า ทวาพิงได้พิงได้
อย่างพระคู่เนี้ย
อ่า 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 นี่นะครับ อ่า พอเห็น พอเห็น อ่า มาตรงนี้ เอาก้อนหินแล้วกัน นี่ นี่ เอาคู่นี้นะครับ เป็นพระลพบุรี เขมรยุค ยุคต้นๆนะครับ อย่างนี้ก็ได้เพื่อนๆ อ่า ดูชัดๆก่อน นี่นะครับ
พิฆเนศ
ถ้าเป็นพระพิฆเนศ
อย่างต่ำลพบุรี
อ่า ลพบุรี
สนิมหยกสนิมคามมีผสมกัน
ครับ
เนี่ยองค์เนี้ยคนรุ่นใหม่ก็เล่นไม่เป็น
อืม
ผมซื้อมาในราคาขนม
อืม
สามร้อยบาท
อ่า
อ่าองค์เนี้ย
แต่
เนี่ยเขาหยิบแล้วหยิบอีกแล้วผมไปเจอผมผมจับมาผมรู้ไอ้เก๊แท้
ครับ
ซื้อมาแค่พันห้าเนี่ยองค์เนี้ยซื้อมาพันห้า
อย่างนี้เป็นยุคไหนพี่นาฏ
เอาอย่างต่ำลพบุรี
อ่า ลพบุรีก็นู่นแหละเกือบพันปีเนาะ
อ่า เออประมาณไม่ต่ำกว่าแปดร้อยปีแต่แต่ถ้าเป็นทวารวดีก็พันสองขึ้นไป
เกือบ พันพันสองปี ส
เออั
นสองร้อยปี
เออ
นี่อย่างนี้ก็หวิดหวิดพัน เผลอๆจะถึงพันเอาด้วยนะเพื่อนๆ ลพบุรีเราเราไม่รู้หรอก
อ่าอ่าอ่า
ลพบุรีสมัยเขมรยุคต้นเนาะ
มันมียุคต้นยุคกลางยุคกลายบายนปาพวนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เขมรยุคต้นเขาตีกันเป็นถึงพันปีนะเพื่อนๆ
อ่า
ถ้าเป็นเขมรต้นนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ผมก็มีโอกาสได้ดูพระบูชาเก่าๆของพี่นาฏแต่ว่าขอไม่เปิดเผยลง YouTube เพราะว่าเป็นพระที่อนุรักษ์ แต่ว่าผมได้เห็นเป็นบุญตาแล้วเป็นพระ ลพบุรี นะครับเอ่อไม่ไม่ใช่โทษทีเป็นพระเอ่อปางห้ามญาติ
อืม
นะครับศิลปะเขมรยุคต้นๆเลยเขมรยุคพระนครเลยนะครับวันนี้เห็นเป็นบูตาองค์บูชาขนาดนี้ นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่นาฏมากเลยที่ให้ชมนะครับวันนี้มาหาพี่นาฏนี่ก็ได้ของดีไปไม่น้อยอย่างเช่นนี่
ครับ
ไม้ตะพด <laughs> นะครับวันนี้ก็ขอแบ่งพี่นาฏไปสองอันไม้ตะพดเป็นของสมัยรัชกาลที่ห้าราวๆรัชกาลที่ห้าเนาะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าประมาณรัชกาลที่ห้านะครับก็ได้ไปสองอันเพื่อนๆนะครับก็ใฝ่ฝันอยากได้มานานแล้วล่ะจีบพี่นาฏมานานแล้วเป็นปีเนาะพี่นาฏเนาะ
เป็นปี
ครับก็จีบกันมานานแล้วนะครับก็วันนี้ได้ไปสมใจเลยนะครับก็ถือว่าพี่นาฏเมตตาแบ่งให้นะวันนี้เนาะเป็น ที่พึ่งของน้องๆนะครับในสายวงการเล่นพระในยุคนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้พี่นาฏอายุประมาณหกสิบเท่าไหร่ครับ
หกสิบหก
หกสิบหกแล้วเนาะ
นะ
นะครับอ่ะขยับนิดนึง
หกสิบหกออกเดินสายมาก็ประมาณสามสิบปีพอดีเข้ากรุงเทพมาประมาณปีสามหก
ครับอืม
เข้ากรุงเทพมาประมาณปีสามหก
ครับ
ตั้งแต่บอยท่าพระจันทร์ใส่กางเกงสีกากีเสื้อสีขาวอยู่มอต้น
อ่าฮะ
วิ่งมาซื้อหลวงปู่โต๊ะโต๊ะที่โต๊ะผมอะวิ่งต๊อกต๊อกต๊อกมา
อืม
เอา เอาไปขายปุ๊บวิ่งมาอีกองค์สององค์อะไรอย่างเงี้ยครับบอยนะครับอาจารย์กับสมัยก่อนก็เห็นผมที่ไหนก็ยกมือไหว้
ครับ สมัยก่อนนี้สนามพระเครื่องมันไม่ได้มีครอบคลุมทั่วทุกจังหวัดเหมือนแบบนี้ใครจะเล่นพระเป็นเซียนพระเนี่ยต้องเข้ากรุงเทพเนาะ
เออ แล้วเข้ากรุงเทพหมด
ท่าพระจันทร์บ้างหน้าวัดมหาธาตุบ้าง
อืม
เอ่อพี่นาฏเมื่อสักรุ่นรุ่นพี่มาศพี่พี่พี่นาฏรุ่นรุ่นเนี่ย แหล่งที่เล่นพระกันมีกี่ที่ครับ
ในพนัสน่ะนะหรือในชุมชน
เอาเอากรุงเทพอะกรุงเทพอะ
กรุงเทพก็เราเราเราก็ไปแค่ สวนบางตุ้ง
อ่า
วันอังคารวันพุธ
ครับ
แล้วก็ รู้สึกว่า สวนบางตุ้ง เขาเรียกเฉลิมบุรีอ่ะก็ไปตอนกลางคืนเล่นกลางคืน
อ่า อ่า
แล้วก็แต่นี้ตามห้างทั่วไปแหละ
อ๋อ
ห้างทั่วไปพันทิพย์พันทิพย์เก่า
ครับ
แล้วพันทิพย์เก่ามันก็ย้ายไป แล้วตามห้างอะไร สยามจัดโก้
ครับ
งานประกวดพระเซียรังสิตสมัยก่อนมีอะไรต่อยอยู่มีมวย
อืม
มีมวยชิงแชมป์อะไรพวกแสนสอผลจิตสมัยนั้นคิดดูนานไม่นานเนี่ย
ครับ แล้วยุครุ่นเฮียนาฏเล่นเนี่ยนะเพื่อนๆบอกได้เลยนะเขาเรียกว่ากระบี่มือเดียวตาเดียวจริงๆนะ
ตาเดียว
ซื้อพระไม่ต้องอาศัยใครไม่ต้องถามใครยืนส่องกล้องกล้องตัวเองมี
โดนก็คือโดนโดนก็คือยอม
โดนคือโดนโดนต้องเจ็บนะครับ
โดนต้องเจ็บเจ็บแล้วร้องไม่ออก
แต่ แต่ด้วยประสบการณ์แล้วโอกาสโดนก็มีแต่น้อยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเกี่ยวประสบการณ์สำคัญที่สุด
น้อยนะ อืม
ยุคนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขอเอ่ยชื่อเลยนะครับเฮียบิพี่นาฏเฮียนาฏก็ทันอยู่เนาะเฮียบิบิบิท่าพระจันทร์อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้แกท่านก็ไปแล้ว
ทันทันบีท่าพระจันทร์
<laughs> ไม่อยู่แล้วนะแล้วก็ มีอ้วนอ้วนอ้วนรอบโลกเคยเห็นไหมโอ้ปุ๊บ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 อ้วนรอบโลกเออนะครับแล้วคน
เคยเห็น ยับยังมาซื้อเครื่องรางผมเลย
เออเนี่ยนะครับ
ยับอ่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นแล้วก็เป็นจริงๆนะคนที่เป็นพระ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนาฏสมมติอย่างเงี้ยนาฏเนี่ยเป็นคือเป็นจริงแล้วซื้อพระไม่ต้องอาศัยบัตรไม่ดูบัตร เนี่ยผมมาคุยกับเซียนพระโดยตรงเนี่ยผมถามว่าอย่างเงี้ยนาฏซื้อพระต้องขอดูบัตรเขาไหม
ไม่เคยขอดูหรอกชอบซื้อเลย
เออ อ่าถ้าเขาถ้าเขามีพระมีบัตรมารับประกันมาด้วยแต่พี่นาฏดูแล้วไม่ชอบพี่นาฏซื้อไหม แต่มีบัตรรับประกันนะ
อ่ะ
อ่า
ถ้าดูผมไม่ชอบผมก็ไม่ซื้อ
เออนะครับเพื่อนๆ
ผมไม่ซื้อ
เพราะว่าคนที่เขาดูเป็นเนี่ยเขาไม่พึ่งพาบัตร บัตรเนี่ยมันแค่ ส่วนประกอบตอนร้านค้ามันจะขายให้เราเนาะมันก็เอาบัตรมาอย่างนี้แต่คนดูเป็นน่ะถ้าพระ ดูแล้วไม่ใช่เขาก็ไม่สนใจ นะครับอ่ะวันนี้ก็มาได้ความรู้จากพี่นาฏไปเยอะแยะเลยรวมถึงได้ของดีด้วยนะครับก็มาสัมภาษณ์เซียนรุ่นเก่านะครับฝากกันไว้กับคัมภีร์ถือว่าเป็นคัมภีร์พระในยุคเก่าเลยนะครับที่มีชีวิตก็คือคนที่ เป็นเซียนรุ่นเก่าแล้วแนะนำเราได้อย่างละเอียดวันนี้ผมก็มาได้ความรู้จากพี่นาฏเยอะจริงๆอะผมอะรู้จักพี่นาฏมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเพราะว่าผมก็เป็นเป็นน้องเป็นหลานของพี่นาฏมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับจนมาทุกวันนี้โตมาก็เล่นพระก็ยังมาเคารพบูชาเคารพพี่นาฏอยู่นะครับก็มีอะไรก็จะมาปรึกษาพี่นาฏตลอดอันไหนที่เราจำไม่ได้ไม่รู้เงี้ยหรือจำไม่ได้ก็จะมาปรึกษาพี่ก็ตลอดนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นาฏมากเลยนะครับที่ให้เกียรติกับรายการเชษฐ์เมืองพรสนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องลำลาพี่นาฏเพียงเท่านี้ก่อนเนาะวันนี้ก็ได้ของดีไปแล้วนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีสวัสดีพี่นาฏครับ
ครับ ครับ ครับครับครับ ครับครับ
ครับ